คอมเมนต์แบบ ให้ท้อเลยนะได้พังแล้วแบบหดหู่หัวใจบ่าวบอสจนท้อบางครั้งบางทีพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ บ่ว่าสิเป็นทางในประเทศแล้วก็อยู่นอกประเทศเนาะ มื้อนี้บ่าวบอสมีเรื่องเหนื่อยใจพี่น้องเอ้ย อยากระบายความในใจพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันอึดอั้นตันใจมา แต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวบอสบ่มีโอกาสได้เว้าให้พี่ให้น้องได้ฟัง เพราะว่าเรื่องนี้นะเนี่ยมัน แบบว่าหดหู่ เบิดกำลังใจหั้นนะพี่น้อง มานี่บ่าวบอสก็เลยได้มีโอกาสแบบว่ามาระบายเนาะ มาระบายทางจิตใจให้พี่ให้น้องได้พังพี่น้องเอ้ย พี่น้องชาวโลกว่าซั่นไปเนาะ ผู้ที่บ่แม่น เอฟ ซี แล้วผู้ที่เลื่อนเห็นชื่อๆหั้นนะพี่น้อง ที่เรื่องที่ว่า เฮ็ดคลิปออก YouTube หรือว่าเฮ็ดคลิปลงเพจหรือว่าลง TikTok นี่แหละพี่น้องเอ้ย บางท่านก็ให้กำลังใจก็มีหลาย แต่บางท่าน ผู้ที่บ่ให้กำลังใจก็มีหลายพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์แบบ ให้ท้อเลยนะได้พังแล้วแบบหดหู่หัวใจบ่าวบอสจนท้อบางครั้งบางทีพี่น้องเอ้ย เพราะว่า มัน แนวเมื่อยใจอีหลีพี่น้องเพราะว่าชาว YouTube เนาะหรือว่า ชาวเฮ็ดคลิปคือกันนี่ แทนที่สิมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันว่า สู้ๆจังซั่นจังซี่ อันนี้คอมเมนต์บางคอมเมนต์บ่าววัดสิขออนุญาตเว้าหุนแฮงหน่อยเด้อจักหน่อยบ่าววัดสิเล่า บ่าววัดได้อ่านมานะ บางคอมเมนต์นี่บ่าววัดจนบ่กล้าปล่อยออกงานสาธารณะพี่น้อง บ่าววัดจนได้เสื่องไว้เพราะว่ามันท้อหัวใจอะไรพี่น้อง บางคนเม้นว่า ฮู้เฮ็ดคลิปแบบนี้ผู้ใดสิเบิ่งหัวแตกมึง แบบนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย บ่าววัดก็เลยแบบท้อ บางทีบางทีก็ได้อ่านคอมเมนต์ที่ว่า สู้ๆก็มีพี่น้องเพราะว่า มันคนให้กำลังใจก็มีและ บ่ให้กำลังใจก็มีพี่น้องเอ้ย เว้าบ่แม่นว่าดราม่าประเทศตัวเองเด้อส่วนหลายคอมเมนต์ที่มาเฮ็ดคิดลบแบบบ่ให้กำลังใจ บ่าวบอสนี่ สิเขียนเป็นโตลาวพี่น้อง บ่าวบอสคิดว่าน่าสิเป็นคนพังเดียวกันซะกับบ่าวบอสเนาะที่คอมเมนต์แบบว่าบ่ให้กำลังใจกันนะนะบ่าวบอสบางทีได้อ่านแล้วก็เศร้าก็มีแต่ว่าบางคอมเมนต์ก็เขียนตัวไทยคอมเขียนหรือว่าเขียนลาวก็มีว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้เพิ่นว่าก็มีหลายพี่น้องแต่ว่าพวกที่คอมเมนต์มาด่ามาด่ามากันนี่นะคอมเมนต์ไปเพื่อช้างแบบนั้นเนาะพี่น้องถ้าตัวเองบ่มักบ่อยากเบิ่งแล้วก็ก็แค่เลื่อนผ่านบ่าวบอสคิดว่าในมุมมองของบ่าวบอสคิดนี่เลื่อนผ่านไปก็จบสิมาคอมเมนต์ให้เสียความรู้สึกเพื่อหยังหนนะพี่น้องบ่าวบอสก็อยากฮู้อันนี้ก็บ่าวบอสอยากมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังได้พิจารณานำกันพี่น้องเอ้ยว่าในความคิดของบ่าวบอสนี่แม่นบ่ว่าไผบ่มักก็ให้เลื่อนผ่านหรือว่าไผมีคำแนะนำดีๆก็ให้คอมเมนต์แนะนำกันดีๆแบบว่าให้กำลังใจกันข้อใดที่มันขาดตกบกพร่องก็คอมเมนต์แนะนำกันอย่างชั้นอย่างซี่เออแบบนั้นบ่าวบอสก็มีกำลังใจสู้เนาะอันนี้บางคอมเมนต์ผู้เลิกเฮ็ดซะก็มีหลายพี่น้องแต่บ่าวบอสบ่ได้เผยแพร่ออกให้พี่น้องได้อ่านนำกันเพราะว่ามันหดหู่หัวใจพี่น้องเลยบางคอมเมนต์ดราม่าถึงขั้นด่าก็มีสั่งเลิกเฮ็ดก็หลายเพราะว่าสิมาว่าให้กันหยังก็ดอนะเพราะว่าบ่าวบอสก็มีภาระเนาะลูกเต้าก็สองคนละบ่าวบอสก็อยากเฮ็ดคลิปออกเทื่อมีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่อยากเบิ่งก็มีนะพี่น้องบ่าวบอสคิดจังชั้นยุงก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยความในใจของบ่าวบอสอยากเสนอให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายได้พิจารณาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสมควรแนวใดไผคิดแนวใดก็บ่าวบอสก็ขอให้คอมเมนต์มาบอกบ่าวบอสแหน่เพราะว่าบ่าวบอสก็เริ่มท้อถอยแล้วพี่น้องเอ้ยกับคอมเมนต์ที่ดราม่ากันนี่ลาผู้ที่ให้กำลังใจบ่าวบอสก็บ่าวบอสขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขาให้กำลังใจกันเนาะอันนี้ก็มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลที่ผู้บ่มักและก็ผู้มักพี่น้องเอ้ยผู้บ่มักเฮาก็มีพี่น้องเอ้ยบ่าวบอส เป็นหยังบ่าวบอสจังบ่ ท้อกระด้อเพราะว่า ยังมีผู้ที่อัน ให้กำลังใจบ่าวบอสเข้ามาอยู่พี่น้อง และผู้ที่บ่ให้กำลังใจบ่าวบอสนี่บ่าวบอสสิ ถือว่า ผ่านๆไปเสียงนกเสียงกาไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า คนเฮาเนาะเกิดมาเพื่อสิ เฮ็ดให้ถูกใจคนทั้งโลกนี่ ก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยขนาด เว้าง่ายๆ ยาคูอยู่วัดแต่แท้ก็ยังมีผู้เว้า นินทาให้เพิ่นหั้นนะพี่น้อง ว่าบ่ลุกกวาดใบตองกวาดหญ้า ก็มีพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าววัดได้คิดข้อนี้บ่าววัดก็เลยมีกำลังใจฮึดสู้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ยอดวิวบ่าววัดก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็สู้ๆไปนี่ละ บ่าววัดก็ กำลังเริ่มทำคลิปได้ว่างเดือนปลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไปเอาช่องของ น้องโอเพราะว่า บ่าวโอลิน่ะเป็นน้องชายของ บ่าวบอสแท้ๆแบบว่าน้องชายเค็งๆตามหลังกันออกมานี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดช่องนั้นไว้เพื่อพี่เพื่อน้องอยากเฮ็ด YouTube เพิ่นว่า แล้วบ่าวบอสก็ คิดอยากมาเฮ็ด YouTube ก็เลยเพิ่นก็เลยมอบช่องนั้นให้ บ่าวบอสก็ดีใจแต่ว่า บ่าวบอสก็ยังบ่มี เอฟ ซี คอยติดตามอยู่เนาะ แต่ว่าก็ มีส่วนหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่หลวงบ่หลาย ผู้ที่ให้กำลังใจก็มี ผู้ที่ดราม่าก็มีพี่น้องเอ้ยมันก็เลย เฮ็ดให้ วังเวียนแนวใดแนวหนึ่งแบบบ่คักในหัวใจพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ ส่วนหลายนี่ สิมีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่น คอยให้กำลังใจ แต่ว่าทางฝั่งลาวเฮานี่ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน ว่าเป็นหยังจังบ่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ย ที่ว่ามาเม้นให้กำลังใจกันเนาะ เพราะว่า ลาวนี่บ่มักเบิ่งลาวพี่น้อง ลาวนี่มักเบิ่งแต่ไทยพี่น้องเอ้ย แบบโทรทัศน์พัดลมดูหนังฟังเพลง มีแต่เพลงไทย เพลงลาวก็มีบ้างบางส่วนผู้ฟังเพลงลาวแหละก็ ผู้ฟังเพลงไทยนะส่วนหลายพี่น้องเลยเว้าแบบเป็นแปลนเลยไปอยู่ประเทศลาวนี่เนาะ ไผเปิดเพลงก็ร้องเพลง ไอ้บ่แม่นคนธรรมดาแล้วนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย <sighs> เว้ามาล่ะมันเมื่อยหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวบอสออกมาเว้าในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวบอสก็อยากมา วอนชาวโลกผู้ที่บ่ทันเป็น เอฟ ซี บ่าวบอสให้ กรุณาให้อัน กำลังใจกันถ้าบ่ให้กำลังใจกันแล้วก็ บ่เบิ่งกันแล้วก็ก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นเองพี่น้องเอ้ยบ่ให้คอมเมนต์มาด่ามากันว่า แนวนั้นแนวนี้ มันท้อมันหดหู่ มันบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยถ้ามี คนมาว่าเฮ็ดคลิปก็โอ้ ตายตายว่าบางคนว่าวัด เป็นสิบ คอมเมนต์พี่น้องเอ้ย บ่าวบอสบ่ได้ออกเผยแพร่ให้พี่น้องได้อ่านนำเพราะว่า มัน อยากอายพี่น้องเอ้ย อยากอายชาวอัน ต่างประเทศว่าซั่นไป เพราะว่าคนประเทศตัวเองมา คอมเมนต์ดราม่าประเทศตัวเองว่าซั่นไปพี่น้อง บ่าวบอสก็เลย บ่ได้เอาออกมา ให้พี่น้องได้เบิ่ง อันนี้ก็บ่าวบอสบ่แม่นว่าดราม่าประเทศตัวเองได้พี่น้องเอ้ย แค่ออกมา เว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พังนำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน เกิดหยังขึ้นจังเฮ็ดแบบนั้นหานะพี่น้อง บ่าวบอสก็บ่เข้าใจพี่น้องบ่าวบอสจนเศร้าเว้าแบบบ่ตัวเลยบางมื้อ ได้อ่านคอมเมนต์บ่าวบอสจนกินข้าวบ่แซ่บก็มีพี่น้อง อ่านคอมเมนต์ว่า โอ้ย เศร้าเฮ็ดคลิปซาคันสิเฮ็ดคลิปแบบนี้จังอายชาวโลกเพิ่นว่าก็มีพี่น้อง คนลาวคือกันนี่ได้คอมเมนต์แต่ว่า เฮ็ดเพียงจังคอมเมนต์ให้กันแบบนั้นนะนะคือบ่ให้กำลังใจกันหรือว่าถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านไปให้มันจบแล้วก็วิทย์เนาะพี่น้อง หาเบิ่งผู้ที่ตัวเองมักซะ บ่บอสก็บ่อยากคัดใจบ่อยาก ที่บ่บอสออกมาได้เว้าในมานี่ก็ มีซ้ำนี่แหละพี่น้องมาระบายความในใจ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้พังนำกันคู่คนเนาะพี่น้อง ฮะอย่างใดก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจบ่บอสเด้อขอบบุญขอบคุณที่เข้ารับชม สบายดี